เมื่อการไปต่อของเราค่ะ มันจะอยู่ ไม่ว่ามันจะพูดง่ายๆคือมันจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดละค่ะ เรื่องความสัมพันธ์เนาะ ถ้าเราเข้าใจกัน ถ้าเราคุยกันในครอบครัว ถ้าเราปรึกษากันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว แก้ไขจะทำยังไงเพื่อการไปต่อ จะทำยังไงเพื่อให้ชีวิตเรานะคะ อยู่ได้ในในทุกๆวัน จะทำยังไงเพื่อให้เรานะคะ พูดง่ายๆก็คือไปต่อเนาะ ทุกอย่างก็คือการไปต่อหมด ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตตั้งแต่ตื่นลืมตามา เราก็ต้อง ไปด้วยกัน อย่างเช่นคนมีครอบครัวก็ต้องมีอีกสิ่งอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องไป คนไม่มีครอบครัว เขาก็ใช้ชีวิตของเขาอย่างโดยที่ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง แต่คนที่มีครอบครัวแล้ว มันก็ต้องคิดเยอะสักนิดนึงว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ เพื่อการไปต่อของเราอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ